ล่าสุดนะครับลิซ่านั้นเหมือนกับโดนพี่จีซูนะครับเปิดเผยความรู้สึกในตอนดู Snowdrop ตอนจบ ซึ่งเหมือนกับว่าปฏิกิริยาของลิซ่าเนี่ยเหมือนกับ Blink หลายๆคนเลยนะครับในการดูตอนสุดท้าย สวัสดีครับทุกคน อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในเมื่อวานเนี่ย Snowdrop นั้นได้ฉายตอนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จบในเดือนมกราคมเลย จากที่ปกติเนี่ยเหมือนกับว่ากำหนดการการจบนะครับจะจบในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าด้วยเนื่องจากปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับทำให้ Snowdrop นั้นต้องฉายหลายตอนมากขึ้น ในแต่ละช่วงของสัปดาห์นะครับทำให้ซีรีส์ Snowdrop เนี่ยจบเร็วกว่ากำหนด นั่นก็คือทุกอย่างจบเสร็จสิ้นนะครับในเดือนมกราคมเลยนะครับสำหรับในส่วนความรู้สึกหลังดูเนี่ยแฟนๆหลายคนนะครับยืนยัน 100%ว่าหลังจากดูเรื่องนี้จบเนี่ยเขามีความรู้สึก heartbreaking มากๆเลยนะครับความรู้สึกเศร้าโศกใจสลายเนี่ยผุดขึ้นมากันเพียบเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยอินมากๆ แล้วก็พี่จีซูนะครับแสดงดีมากๆ บางเม้นต์นะครับถึงกับยืนยันว่าหลังจากดูซีรีส์นี้จบเนี่ยเขาจะซึมเศร้าไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับบางคนก็บอกว่า Disney Plus เนี่ยโฆษณาไม่ตรงปกจริง ๆ ด้วยนะครับในการโปรโมทเนี่ยก็บอกซะดิบดีนะครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยจะทำให้อบอุ่นหัวใจนะครับแต่ว่าทำไมพอดูจบแล้วเนี่ยมันรู้สึกหนาวๆนั่นแหละครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเหมือนเหล่า Blink นะครับจะได้ดูความรู้สึกของลิซ่าด้วยในการที่ดูตอนจบ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยมันจะเป็น big fan นะครับของซีรีส์เรื่องนี้มากๆ ก็เริ่มจากวันนี้นะครับพี่จีซูเนี่ยได้มาอัปเดตทาง Weverse นะครับมาพูดคุยกับเหล่า Blink ซึ่งครั้งนี้นะครับเธอก็น่าจะมาอัปเดตด้วยเหตุผล 3 ประการแล้วก็คือ 1นะครับวันตรุษจีน 2นะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันขึ้นเดือนใหม่ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาปกตินะครับที่พี่จีซูเนี่ยจะมาอัปเดต Weverse และ3นะครับซีรีส์พี่จีซูก็เพิ่งจบไปเมื่อวาน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่พี่จีซูเนี่ยมาอัปเดตในวันนี้ เธอนั้นก็ได้อวยพรให้เหล่า Blink นะครับให้ Blink เนี่ยมีความสุขในปี 2022 รวมถึงพูดคุยแล้วก็อัปเดตอะไรต่างๆ มากมาย และเมื่อได้มี Blink คนหนึ่งนะครับถามถึงลิซ่าเนี่ยพี่จีซูนั้นก็ได้ตอบในทันทีเลยนะครับไม่ตอบสิแปลก Blink คนนั้นก็ได้ถามว่าลิซ่านะครับโอเคไหมกับ Snowdrop ตอนจบ ก็คือหลังจากที่เธอดูตอนจบนะครับเธอโอเคไหมสำหรับคำตอบของพี่จีซูนะครับก็คือลิซ่าเนี่ยถึงขั้นกรีดร้องเลยนะครับแฟนๆหลายคนเนี่ยก็บอกว่าว่าแล้วนะครับแฟนซีรีส์อย่างลิซ่าเนี่ยก็น่าจะมี reaction นะครับไม่ต่างจาก Blink คนอื่นๆ ถือว่า move on ไม่ได้ง่ายแน่ๆนะครับสำหรับลิซ่าในงานนี้ และเมื่อเราพูดถึงลิซ่าแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยลิซ่าก็ได้เปย์สาวด้วยเรียกได้ว่าเปย์ได้ทั้งวงการจริงๆเลยนะครับสำหรับลิซ่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็เปย์บังชานไป ซึ่งบังชานเนี่ยก็ได้เผยว่าเขานั้นนะครับสนิทกับลิซ่ามาตั้งแต่ช่วงเป็นเด็กฝึก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ลิซ่านั้นจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ และมาในครั้งนี้นะครับลิซ่านั้นเนี่ยก็ได้เปย์อดีตเด็กฝึกด้วยกันนะครับไม่ใช่เด็กฝึกค่ายอื่นค่ายไหนแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นอดีตเด็กฝึก YG ด้วยกันเลย นั่นก็คือนี่เลยนะครับมิยอนวงไอดอลเป็นสมาชิก member วงเดียวนะครับกับมินนี่แถมกับเป็นเพื่อนลิซ่ามาก่อนด้วยนะครับในตอนที่ยังเป็นเด็กฝึกของ YG จากที่ไปตามดูมานะครับเหมือนกับว่าลิซ่ากับมินนี่เนี่ยจะร่วมออกเงินกันนะครับซื้อกระเป๋าใบนี้ให้ เมื่อมาดูถึงมูลค่าแล้วนะครับกระเป๋าใบนี้เนี่ยมีมูลค่าถึง 76,000 บาทด้วยกันเลยทีเดียว เป็นแทกุ๊กลายสายเปย์จริงๆนะครับสำหรับมินนี่กับลิซ่าโอเคนะครับจบลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้แอดมินก็หวังว่าลิซ่าเนี่ยจะ move on จากซีรีส์ Snowdrop ได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมแอดมินขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ